สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ในเกม Stick War Legacy เหมือนเดิมครับผม จาก part ที่แล้วนะ เราได้ไปลงแคมเปญกันเนาะ เราไปเล่นต่อเลยถึงไม่กี่คิวนั่นเอง ไปผมมาเล่นต่อกันเลย ทีนี้ปกครองโดยพ่อมด สามารถทำลายระดับมันงง ทำลายรูปปั้นเมจิคิว อยาก เนี่ยนะ โอ้ย เฮ้ย ผมลืมนะผมเลยเลยผมไม่ได้กล่องมานะผมเล่นหมดเลยแล้วผมได้กล่องมา สุ่มได้เพชรแล้วก็ไอเนี่ยมันคืออะไรไม่รู้ ถ้าผมนี้ก่อนแล้วผมก็ได้ นี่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  ผมก็ได้ทุ่มเงินซื้อ ทุ่มเพชรหนึ่งร้อยเพชรซื้อไอ้นี่นะ แล้วดูออฟแล้วมันดูดี แล้วก็สุ่มได้ไอ้ธนูนี่ แล้วข้าก็สร้างไปที่ดีเลยทีเดียว ดาบก่อนเนาะ อย่าไม่มีนักดาบ แบบนี้แบบนี้ ถ้านี่มันเหมือนดานอสมากเลย จะวิ่งไปกวนตีนฝั่งนู้นดีกว่า ตื่นเจอเจอ อเมริกานะ จะหนีไปไหนวะ สเต็ปจุก บีบมันไม่ออกจากบ้าน มันได้ไม่จะคิวหูกระทากระทาแม่ง เอื้อโคตรแรงเลย อืม เนี่ยนะวะ อ้า เอื้อไม่ทัน ต้องผลิตกองพลนักดาบ ทำได้พลธนู เอานักดาบมันจะสักคนหนึ่ง เพราะธนูยังไม่ได้อัพเลย นี่พิว ไปป่วนทับนู้นกัน ขอนับขอนับมีกี่ตัว เราไม่อยู่ไม่อยู่ อันนี้พลธนูมีหนึ่งสองสามสี่เนี่ย เอาออกอีกมาสักสามตัวไปได้สามแถว มันแรงอีกแล้วอ่ะ เย้อูกระโดดฟันไม่โดน มันเถื่อนยังวะเฮ้ย ก็กองทัพสเปียร์ตัน สร้างเสร็จแล้วก็สเปียร์ตันมา สักสี่ตัวพอละ มันจะต้องมาวิ่งจู เฮ้ยเราอยู่เราอยู่ตั้งตรงเนี้ยเนี่ย ไม่ได้เลย แต่ชิดมันไม่ได้แล้วสเปียร์ตันเอ้ย มันคลิกสเปียร์ตันไม่ได้ มาบุกเลยบุกเลย อะไรเอาไปตีเลยวะ ผมได้ไปนั่งดูวิธีปาหอก จากคลิป YouTube นะ ผมเคยสเปียร์ตันปาหอกผมก็เลย เออ ปาไปไหนวะนั่น มันปาได้ แต่มันปาไปไหนยังไม่รู้ ดูนักดาวมาเลย ต้องมีตัวกันนะผม ตัวกันผู้ช่วย มันข้ามหัวดีวะ มันขี้โกงมันไม่ออกจากบ้าน พาทัพเราหนีก่อน แล้วก็ สักมานี้ แทง เบื่อแทงไปพี่ตูน แทง แทง แทงไม่เข้าเลย อันนี้วิชาคมฟันแทงไม่เข้าหรือเปล่าเนี่ย ฟันแทงไม่เข้า ตัวนี้มันไปตีอะไรกันนะสเปตันบังคับยากอย่างนี้แหละ เฮ้ยนิ่งดิ เลย แตกละเออ ทำลายมีติดคิวเรียบร้อย ได้มาสิบห้าเพชรเหมือนเดิมนะ นักปราชญ์ ไวยช อะไรนัก ปราชญ์นักปราชาอะไรไม่รู้ นักปราชญ์ไวยชราพวกนั้นเทียบกับกองทัพอนุรักษ์ของคุณไม่ได้เลยตอนนี้เรา จะการศัตรูหลบหนีก่อนที่พวกเขาจะมีโอกาสรวมตัวกันอีกครั้ง อะไรอ่ะ อืมใช่ได้ใช่ได้ อัพ อัพนี่ก่อนให้เต็ม เอาเฮ้ย อ้าวเฮ้ย โฆษณาเกมอะไรไม่รู้ ที่ผมเห็นมันเป็นบ้าเลย เดินชน อะไรไม่รู้แล้วก็ตาย โอ้ my god อันสุดท้ายโหแม่งเป็นทรงผมเลย ซอสอาร์ต พร้อม อะไรอะ เปิดตาแลนอะ เปิดตาแลน ปลดปล่อย เปอร์เพอร์ตัน อาชิรอนและซอสอาร์ตได้ผนึกกำ ผนึกกำลังกันเพื่อปกป้อง เปอร์ ตัน อย่างโหดร้ายคุณต้องประชากรจากดินแดนที่เป็นกลางนั้น โอ้ดวงจันทร์โคตรทีดีเลย ขอให้เราปลดปล่อยนะ เดี๋ยวผมไปอ่านก่อนอันนี้มันทำอะไรได้ มันคาใจ นี่เนาะ Training Head Boost to Training for for ยี่สิบเขาบอกว่าจะสร้างตัวของเราเร็วขึ้น ยี่สิบ วินาทีครับ ตัวแบบตัวที่เราแบบพวกนานนะครับ มันจะสร้างเร็วขึ้นเราฝึกเร็วขึ้น ยี่สิบ เร็วขึ้นใน ในเวลา ยี่สิบ วินาทีครับผม เป็นอะไรที่ใช้ได้นะ มาเล่น มาเล่นนักดาบกับพลธนูใช่ไหม งั้นเราก็เล่นสเปียร์ตันกับเมจิคิวดิ เออ อันนี้ผมขอนักดาบตัวหนึ่งไปสู้ สเปียร์ตันและเมจิคิว เอื้อ โอ้พวกนี้แม่งเถื่อนจัดๆเลย โอ้แค่จะมาป่วนแม่งไม่ป่วนเลยอือ แจกแผลคนละนัด อือแตก สเต็ปนี้ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรนะเนี่ย อืออือ อันนี้อีกเหรอ ขยันมาเนาะ เพราะผมมาฆ่าไมเนอร์มันนะ เอ้ยแล้วตัวกระโดดฝรั่งไม่เอื้อโอ้ยยังรอดอยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันไม่ใช่แล้วนะเฮ้ยอื้ออื้อเอื้อเอื้อ เราซอส ซอสอาร์ตผู้นี้เขาได้สยบลงแก่กองทัพ ฟ้าเขานั้นห้าวเกินไป พวกนั้นมันเล่นซอสอาร์ตซอสอาร์ตกับอาชิดอนใช่ไหมเราเล่นสเปียตันกับเมจิคิวไปเลยว่าแบตจะหมดละ จะได้แค่ด่านนี้นะครับ ด่านเดียวแหละ จะหมดแล้วนี่ อะไรเนี่ย ฟ้านักไม่รู้มันคืออะไร นี่เลยเมจิคิว มีความคิดอันประเจิดจ้าแล้ว มันบุกมาแล้วทุกคน อ้าวเฮ้ยมันบุกหลอกเราอีก สาเตรียมตั้งรับ ตกลงจะยืนตำแหน่งไหนแน่ผม ควบคุมกันนิดตัวหนึ่ง นี่ ว่ามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อย่าฝึกอย่าฝึก นี่ปลาสี่ร้อยหกสิบปลาสี่ร้อยเลยด้วย จะหนีไปไหนเต็มเต็มคอแปดร้อยโคตรแรงเลย ผมจะเปียตั้นผู้หนึ่งที่เป็นหัวหน้าไปรับกระสุนให้ โอเค เข้าที่เราหกครับ ไม่มีอะไรเราต้องใช้นะ นั่นเลยเราพ้นทหารของฉัน กูมันจะคิวเด้อ อือแตกหมด อือเด็กไม่น่า เออ ย่าโอ้โหกำลังจะเสกพลังเนี่ย คุณได้กำจัดผู้นำมนุษย์ของ เบอร์ตันแล้วอย่างไรก็ตามประชาชนของเวสต์ไวยังต้องการความช่วยเหลือของคุณโอเค สรุปคือเราเป็นคนดีเออเนาะ อย่าโฆษณานะเว้ย อีกแล้วเหรอ เกมอะไรอีกแล้วเนี่ย ถ้ามาโฆษณามันก็เป็นสปอนเซอร์ให้หน่อยก็ได้นะ อัพอะไรดี นี่ดีกว่าอาชิดอน เอาลืมพูดอีกโอ้ยน่าแต่แบบจะตอบแล้วเอาได้ดาวเดียวเอง คุ้มไหมวะ โอ้ยอะไรอะดาว เราเจอดาวด้วย เวสไวว่ะ แล้วก็โนแมนดินแดนโนแมน ไอฮิวทะเลทราย ไม่คน อะไรคือไม่คน เล่นด่าน challenge โชว์ไป challenge ด่านเนี่ยครับ โอเค เจ้าชีวิตรอด พร้อม ชาร์จแบตก่อน จะไม่ชาร์จเล่นนะ แต่ถ้ามันแบบแบบ เปลี่ยนตายแบบนี้ ถ้าแบบเจียนเราเล่นอยู่เราก็จะเล่น ตอนนี้ไปจู๊ก่อนเนี่ย เจอผีหัวขาด เอ้ยมันดึงหัวเรา อะไรวะ เกมไม่ได้กินหรอก เฮ้ยผีกระโดด เอ้ย ฉลาดเอื้อโอ้ตีโคตรแรง อะไรจะปานนั้นวะ จะมันจากระยะไกลอยู่ใช่ไหมเออได้อยู่ เอื้อมันโดนดึงแบบนี้ใครจะไปรอด ดูละ ครับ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  เออ ทำแบบนี้โอเคมันยังรอดครับ ให้คนนี้เราจัดการนะ เอื้อ เอาง่ายคือเราต้องรอครับ มัน แปลกๆอ่ะ อึด อย่าโอ้โหปลาเต็มเต็มเลยสี่ร้อย ไปกลับบ้านกลับบ้าน ผมโดนมันล่ออีกแล้ว เอื้อ เร็วๆดิ ดวงจันทร์เมื่อไหร่มันแบบขึ้นวะ ส่งตัวออกมาลอยเลยครับ ไปครับไป หนีก่อนหนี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  ตัวใหญ่มันตามเรามาไหม ตามมาอยู่ จะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเร็วๆ ทำไมสเต็ปนี้มันเกรียนเกินอ่ะ จะจุกเอือกจุกไงก็ไม่รอด เร็วอีกห้าบาทเนี่ยเร็ว อีกอีกอีกตัวหนึ่งสำรองไว้ เออดึงหัวแล้วเออดึงหัวดึงหัว เออฉลาดซอมบี้โคตรฉลาดเลย มันช่วยเรานี่หว่า เพราะว่าเราต้องจุกให้ไกลที่สุดแต่มันโดดแม่นเกินอ่ะ เออลากหัวมา ไม่ไหว มันเริ่มมาเยอะแล้ว เมื่อไหร่จะเช้าวะ มันไม่มีบอก เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ยโอ้ย มันดึงเราอีกแล้ว มันดึงให้อยู่นิ่งๆแล้วทีเนี้ยโคตรเกรียน ยิงมันดิเออเร็วๆรีบยิง เมื่อไหร่มันจะเช้าเราต้องฆ่านี่ ต้องฆ่านี่ เกือบแพ้ มันเถื่อนเกิน อะไรเนี่ยว่า ไม่ค่อยเข้าใจ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย